โอ้ยคนสะดวก
เนี่ยนะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรหลายไร่อยู่นะครับเนี่ย ทำได้เร็วมากครับ ได้อีกสามคลิปเอาระวังโฮมครับโฮมโฮมโฮม อุปสรรคหลายเลยครับ
ไปได้
ไปเลยไปเลยมันหมุนอ้อมอยู่หรอกเออ
แต่ว่าคนก็
มันเป็นมันเป็นแนวคิดของการประดิษฐ์นะครับของทางเกษตรกรเรา เพิ่นก็อำนวยความสะดวก มันก็ฮ้อนนะพี่น้อง มันบ่แม่นว่านั่นเด้ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนี่ยมันฮ้อนมันหน้าดำ
ลำบาก
เออมันลำบาก แต่ว่า เฮาก็มาเฮ็ดจังซี่มันก็บ่ลำบากแล้วล่ะก็พอได้เฮ็ดอยู่พอได้ส่งลูกเรียนอยู่เด้ พอได้หมุนหน้าหมุนหลังอยู่ นายงมีอ้อยบ่ปีนี้
มีอยู่หังบ่หลาย
บ่หลายเพิ่นน่ะเป็นร้อยไร่เด้
หลายไร
ถ้าถ้าเขาบอกว่าไม่ไม่เยอะเนี่ยนะครับมันบ่บ่รุดละพุ่นละร้อยไร่
โอ้ย โอ้ย ว่าแล้วด้วยนะ
เดี๋ยวกลับรถครับสิ้นสุดแล้วก็กลับรถ
เอาใต้เนี่ยเอาใต้เนี่ยท่อนนกยัง เอาใต้มันแล้ว
เดี๋ยวกลับรถก่อน กำลังกลับรถครับ มันมันกำลังดีครับเพราะว่ามันเป็นรถไถขนาดกลางแต่ว่า ถ้าอย่างใหญ่ๆอย่างเราในเก้าห้ามันก็สำหรับภารกิจไถ นะครับ เดี๋ยวก็ไปเริ่ม ตั้งแต่ท้ายขึ้นมาเลยครับ เทียม ตรงนี้เป็นเป็นดินทราย นะครับเป็นดินทราย เพิ่นก็อุดมสมบูรณ์มี ทางน้ำไหลน้ำมีใคร ให้ก็มีหน้าก็มีเพิ่นอุดมสมบูรณ์เพิ่นร่ำรวยเพิ่นมั่นคงแล้วล่ะครับ สมัยแต่ก่อนนี่ผมมาซื้อ บักฮุงอยู่แถวนี้แหละ ไปตำ เนี่ยนะครับมันเป็นดินทรายนะครับ เข้าเกียร์มือแล้วก็ปล่อยมันสำบาย เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วครับล่องสั้นๆพวงเพชรนะครับ พวงเพชรอายุอายุจะเก็บเกี่ยวไม่นาน เหมาะสำหรับ มันอายุสั้น นะครับ ถ้ามันพลาด ก็วิ่งก็ลงไปเสียบได้นะครับก็จะหยุดจังหวะรอ ข้อดีของการมีคนนั่งขับ เสีย จ่ายแต่ค่ารายวันเพิ่นเพิ่นก็อยากมาเฮ็ดมันก็สำบาย อันหลังเทื่อก็มีแรงงานในครอบครัวเนาะ ก็ใช้ได้ พ่อแม่ลูก เงินหนึ่งมีสมาชิกอยู่สี่คนกำลังดีเลย <laughs>
อ๋อคือไปยังสั่นบัดนี้
เออ นะครับอันอันไหนที่มันเสียบไม่ทันก็ลงมาเดินมามาแก้มาซ่อมนะครับ เออ
น้อยต้องนอนดอก
ถอยเฮ็ดง่ายๆ เฮ็ด มันล่องสั้นนะครับก็จะถอยกลับเลย โอ้ย ถอยกลับถอยกลับ จังซี่ล่ะพี่น้องชีวิตเกษตรกร ตากแดด เพิ่นก็บ่อยากให้ลูกมาเฮ็ดปานใดแหละมันตากแดด เอาข้าวเกียร์ แล้วก็ปล่อยคาด บ่มีเกียร์ออโต้ได้ครับรถพวกนี้ สนใจแนวคิดนะครับกระบะนี่ไปทำเองก็ได้นะครับไม่ไม่ไม่ลงทุนไม่เท่าไหร่ มีเหล็กเส้นมี ซื้อมาทำเองต่อเองนะครับช่างแถวบ้านดูแบบแป๊บเดียวก็ทำขึ้นมาได้นะครับ ขั้นบ่อยากอันเฮ็ดก็ไปซื้อสำเร็จมา แต่ว่ามันก็สิแพงอยู่แล้วพี่น้อง เห็นไหมครับรถมันก็สิแล่นไปได้เห็นไหมเพิ่นปล่อยจะได้อยู่ได้ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด
สูงสูงสูง
ถูไปน้ำเนี่ย
เก็บไม่ออก
ขาดคล้องมันไปน้ำ นะครับขอบคุณนะครับช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรนะครับ ที่ติดตามรับชมอย่างต่อเนื่องยอด เจ็ดพันหนึ่ง เจ็ดพันสอง ให้ฮอด เจ็ดพันสอง นะมันจะได้นั่นรายได้มันบ่ทันได้หลายดอกครับ มันบ่ทันได้ยืนยันซ้ำ นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม กดติดตามช่องของเรานะครับ อยากเห็นภาพชัดๆเบิ่งหลายๆเด้อพี่น้องจะได้ซื้อ กล้องขนาด โฟร์ เค มาถ่ายทำให้มันให้พี่น้องเบิ่งชัดๆนะครับอันนี้ยังเป็นกล้องธรรมดาอยู่ เสียบัก ระบบตัดต่อก็สิเอานั่นอยู่แต่มันต้องมีทุนครับพี่น้อง <laughs> นะครับนี่เพิ่นก็นำมาซ่อมจังซี่ล่ะ ครับ ฮึบ ฮึบ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่างต่อเนื่องนะครับ